สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช้อะไรตัดสินให้ไม่ให้พรกับคนที่มาขอ การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์คงเหมือนกันกับการไปขอถอนเงินที่ธนาคารแต่ไม่ระบุข้อมูลเลขที่บัญชีระบุเพียงหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนบางคนโชคดีเคยเป็นลูกค้าคนโปรดธนาคารคงหาทางให้บริการแล้วถอนเงินให้แล้วเราล่ะจำได้ไหมเคยมีสมุดเงินฝากไหมเคยฝากเงินเข้าบัญชีไหมถ้าจำไม่ได้ธนาคารก็คงจ่ายให้ไม่ได้แม้เราจะเที่ยวไปขอสักกี่ครั้งก็ตาม ถ้าจะยื่นกู้ภาระหนี้ทุกวันก็แทบเอาตัวไม่รอดทั้งกู้นอกระบบกู้ในระบบ กู้ในฐานะผู้กู้ร่วมที่สำคัญคือจำไม่ได้ว่ากู้ตอนไหนกู้ใครบ้าง ถ้าให้เดาสิ่งที่นำไปใช้ เป็นหลักประกันตอนนั้นคงหนีไม่พ้นบ้านรถที่ไร่ที่นาที่ทำกินทรัพย์สินหรือเผลอๆอาจเคยบอกขอเอาคอเป็นประกันก็อาจเป็นไปได้นะ เจ้าหนี้ก็ทวงไม่เว้นแต่ละวัน มาแบบไม่ให้ตั้งตัวที่หลบได้ก็หลบหลบจนไม่รู้จะหลบไปที่ไหนอีกแล้ว หากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มอบพรให้ก็คงได้แต่ทำใจก้มหน้าก้มตากลับบ้าน ตั้งหลักใหม่ทำตามมรรคมีองค์แปดก็คงพอเอาชีวิตรอดได้ ภาระหนี้สินที่มีก็คงได้แต่บอกเจ้าหนี้ว่ายอมรับชดใช้ทุกบาททุกสตางค์ จะไม่หนีไปไหนทำใจได้แล้วปล่อยวางได้แล้วสิ่งที่มีตอนนี้อยากได้อะไรก็มาเอาได้เลย รวมทั้งชีวิตก็ให้ได้แค่ขอให้เลิกแล้วต่อกัน จบสิ้นกันไปต่อไปจะไม่สร้างหนี้กับใครอีกรวมทั้งคนที่เป็นหนี้เราก็ให้เลิกแล้วต่อกันนะ